เป็นไงบ้างครับ
รองสวัสดีครับท่านรอง
นะ นี่เดี๋ยวขอเวลาแต่ต้องบอกโจ้มันก่อนนะบอกว่า จัดเวลาให้พี่มั่ง
ไม่เมื่อคืนเนี้ยดีดทั้งคืนเลยเหรอ
อะไรนะ
เมื่อคืนไม่ดีดทั้งคืนไม่นอนเหรอ
อ้าวธรรมดาผมมันมีความสุขนะได้กลับมาเยี่ยมบ้านเก่า ทองหล่อนี่ก็บ้านผมนะสมัยคุณพ่อผม
อ่า
เป็นบ้านพักส่วนกลางของกองบัญชาการตำรวจผมไม่นอนดูแลลูกน้อง
แล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเหรอ ทั้งคืนเลยอยู่ด้วยกันนะไม่นอนดีด
เราไม่หลับ ผมเฝ้าเขาเขาหลับกันแต่เราเป็นลูกพี่เขาเวลาอย่างนี้เราเราจะไปหลับไปนอนได้ไง
อ่า อ่าแล้ว ถาม ถามว่าไอ้ส่วนที่บอกว่าพลตำรวจเอกไอ้ใครอะที่โทรหา บอกได้ไหม
เดี๋ยวผมจะเอาชื่อทุกคนที่ผมร้องเรียนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในพลกี่คน แล้วก็ใครมั่งเกี่ยวข้องอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะเอาให้พวกเราเพราะผมร้องเรียนจริงมีเอกสาร
อ่า อ่าแล้วถาม อ่า
นะ
แล้วในส่วนบอกว่าหากเข้าเรือนจำแล้วจะต้องเข้าไปอยู่กับลูกพี่อ่ะใครลูกพี่
นี่ ถ้าช่วยเอาผมเข้าเรือนจำได้นะผมจะไปได้เยี่ยมพี่ๆเขาเข้าใจไหมแล้วมันจะเข้าได้ไหมเนี่ย
อ่า อ่า ใครอ่ะ
หมายหมายเนี่ย
ใครลูกพี่ใคร
หมายหมายจับเนี่ยนะแหม ผู้ใหญ่ที่ผู้มี
ลูกพี่ใคร
บารมีนอกครับ
โกธรป่ะโกธรหรือเปล่า
อยากจะไปเจอ ก็ได้ใครก็ได้พี่ๆที่เขาเข้าไปก่อนแต่นี้ต้องเข้าใจว่า
อืม
หมายจับเนี่ยศาลท่านก็เข้าใจท่านบอกว่าให้จับส่งอัยการ
อ่า
ผมไม่ได้ดูหมายตอนแรกผมก็พอเห็นมันหมายคดีเก่าไอ้ที่สี่ปีที่แล้วผมก็ไม่ฟังแม่งละเอามึงก็หาจนได้นะพวกคุณเก่ง
อืม อ่า แต่แต่เรายอมรับไหมเราว่าเราก็มีส่วนผิดที่ตำรวจเขาสามารถ
ไม่เคยผิดแม้แต่น้อยเลยแล้วผมถึงบอกว่าคุณยิ่งทำให้ผมเสื่อมเสียอิสรภาพนะไอ้ชื่อเสียงผมไม่อายอยู่แล้ว
อ่า
นี่เมื่อกี้ผม ขอร้องเขานะให้ใส่กุญแจมือผมเข้าใจไหมผมขอร้องขอร้องไม่งั้นผมจะไป
อ่า
เดี๋ยว
พิงอะไร
เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าให้เกียรติพี่ผมบอกมีเกียรติที่ไหนถ้ามีเกียรติอย่าทำกับผมแบบนี้
ตาย ต้องไม่มีซูมเลย
อ่าแล้ว
คุณไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผมมาโรงพักทองหล่อเนี่ยแทบแทบจะอาทิตย์เป็นอาทิตย์
แล้วบอกว่าที่จะ
นะแล้วผู้กำกับทองหล่อก็โทรผมได้อยู่ทุกวันแล้วคุณออกหมายจับผมตั้งแต่วันที่สิบ แล้วคุณจับผมวันที่สิบสาม วันที่สิบเอ็ดคุณให้พลตำรวจเอกไอ้ไอ้ลูกพี่คุณน่ะนะโทรผมไม่ไม่คุย
ในราชการหรือนอกราชการ
ในราชการสิ
บ้าสิใครมันจะโทรหา
ก็เขาโทรหาคนของผมที่รู้จักผมแล้วเขาบอกว่าพลตำรวจเอกต้องการคุยกับผมส่วนตัว
อ่า อ่า
ผมมารู้ทันทีว่าเฮ้ยมันต้องมีเหตุ
อ่า
แล้วจะคุยจะต้องต่อรองอะไรกับผม
อ่า
ผมไม่รับคำต่อรองอะไรทั้งสิ้น
การจะจับรองต่อเนี่ยจะต้องขออนุญาตรองต่อเลยเหรอพลเอกโทรมาหาเนี่ย
เขาจับแล้วเขาออกหมายจับเรียบร้อย
อ่า
หมายจับออกตั้งแต่วันที่สิบจริงๆนี่ ไอ้ผู้กำกับทองหล่อนะมันก็โทรศัพท์กับผมโทรศัพท์คนของผมแทบจะทุกวันนะถ้าหมายจับออกแล้ว มันก็ พี่ครับพอผมพอดีอ่ะถูกนายเนยสั่งให้ต้องไปขอศาลออกหมายจับพี่
สรุปแล้ว
ถูกไหมอ่ะก็แค่นั้นผมก็บอกถ้าออกผมก็มามอบตัวเข้าใจไหมเพราะเป็นหมายศาลเราจะไปตรงไหนได้แล้วอย่างผมเนี่ยถามว่าผมจะหนีไปที่ไหน
พลเอกพลเอกเนี่ยเขาโทรหาเพื่อจะขอ
พลตำรวจเอก
ขอจับ
ผมผมร้องเรียนเขา ผมร้องเรียนเขาเข้าใจไหมแล้วไม่ได้ร้องเรียนผมร้องเรียนไปที่ผบตรแล้วเนี่ยตั้งแต่เป็นผู้ช่วยพอจากเป็นผู้ช่วยมันก็ได้ขึ้นอ่าก็เรื่องเขาแล้วผมก็บอก ผมไม่อยู่ถ้าไม่ทำถ้าช่วยกันแบบนี้ผมร้องต่อที่กรตร เรื่องก็อยู่ที่กรตรเข้าใจไหม
โอเค
แล้วกี่พลตำรวจเอกที่ผมร้องเรียนในสตชยังรับราชการอยู่
อืม
กี่พลตำรวจโทกี่พลตำรวจตรีแล้วทุกคนมีประวัติมีอะไรยังไงในหนังสือร้องเรียนผมมีหมดแล้วนายตำรวจอีกหลายคนที่ไม่พึงพอใจผมในนครบาลคุณก็ทราบว่าผมฟ้องไอ้นพสินที่ศาล
โอเค โอเค
อ่าถูกไหมและไอ้ผู้การสืบนี่มันเคยเป็นผู้กับคลองตัน
อ่ะ อ่ะ ไอเรื่องเก่าไม่เป็นไร
ตอนนั้นไม่ใช่เรื่องเก่าตอนมันเป็นผู้กับคลองตัน
อ่ะ
ผมก็ร้องเรียนมันโดนจับบ่อนสองร้อยห้าสิบแปดคนไอ้บ่อนไม่โฮ่อ่ะใช่ไหมแล้วมันมาเป็นผมนี่ไม่เคยเจอหน้า
เรื่องแม่โฮ่ เรื่องแม่โฮ่ อ่าเรื่องแม่โฮ่เออรู้ อ่าเรื่องแม่โฮ่
ผมมาเจอวันนี้ผมบอกเฮ้ยไอ้แหกคุณนี่แม่งคลองตันผู้กับคลองตันนี่หว่าไอ้เรื่องบ่อนไม่โฮ่
ร้องเรียน เออร้องเรียนกับผู้การผู้การ
ต้องสองร้อยห้าสิบแปดคนที่โดนจับแล้ววันนี้คุณกลับมาเป็นผู้การได้
เออ กับผู้การเก่งอ่ะ อ่าไม่เอาเรื่องเก่าไม่เอาเอา
ยอด ไอ้มันเรื่องเก่าแต่มันติดใจมันติดใจมันติดใจก็ผมถึงชี้หน้าบอกเฮ้ย
เอาเรื่องใหม่ เรื่องใหม่ที่บอกว่า
อ๋อนี่คือเหตุผล
ไม่แล้วชี้หน้าแล้วไปตบหมวกเขาด้วยเปล่า
ไม่ได้ตบดึงไอ้นั่นมันทำมาขู่ฟอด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 เพราะอย่านะเดี๋ยวจะใส่กุญแจมือผมไม่ใช่ไปตบอะไรแล้วผมก็เปิดหน้าหมวกมันก็อยากจะเห็นหน้าชัดๆเอ็งจะขู่ข้าเอ็งก็อย่าอายเอ็งอย่าหลบครับผมก็เปิดหมวกมันแล้วผมไปผมไปทำอะไรมันแล้วผมจะไปทำร้าย
เออ ไปตบหมวกเขาอะ อ่า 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 เขาเป็นนายพลนะ
ฮะ
เขาเป็นนายพลนะ
เอ้ยเป็นก็ดีสิยิ่งดี
ไม่ไปทำงั้นไม่ให้เกียรติหรือเปล่า
แล้วมันให้เกียรติผมไหมล่ะ
อ่ะก็ในเมื่อเราทำผิดนะ
ผมทำผิดอะไรผิดตรงไหนคดีนี้ ถ้าศาลตัดสินว่าผมติดคุกแม้แต่ปีนะผมจะบอกท่านประหารชีวิตผมไปเลยชีวิตผมอยู่ไม่ได้หรอกถ้าผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแล้วคดีนี้ต้องรู้เรื่องมันตำรวจมันเรียกกรรโชกทรัพย์อะไรกันมันมีเรื่องเยอะคือรายละเอียดนี่นะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วออกมา ออกออกมานี่บอกว่าจะไปเข้าพรรคใครเขาจะให้เข้าเนี่ย
เอ้าไปโทษคุณเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่า
ไม่เป็น
เออแล้วคุณพูดคุณตัดสินใจแทนพรรคเขาได้ยังไงเอาอย่างนี้บอกหนูกับเน
ไม่ได้
พบกันบน เส้นทางการเมืองและ สำหรับผม มีแต่ มิตรแท้กับ ศัตรูถาวร โอเคเดี๋ยวพบกัน
โอเค ขอบคุณครับท่าน
นะ
ขอบคุณครับรักษาสุขภาพตลอด
ผมสบายดีสบายสบายคุณ เออเออมันไปกับมัน ตามมันไปเขาต้องไปที่อัยการนะไปที่อัยการอัยการศาลอาญากรุงเทพใต้อัยการหนึ่งนะเออเขารออยู่แล้วเดี๋ยวอัยการไปถึงเขาก็ให้เราแต่ว่า
ตองได้ไปปะ ตองอยู่ตองไป ถามนี่ตองตองอยู่ตองไป ตองอยู่ตองไป
พี่ปาดพี่ปาด
ไม่ใคร
นี่นะคะก็คือทางคุณสันธนะนะคะคุณผู้ชมอยู่บนรถ
ครับขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายสันธนะประยูรรัตน์นะครับ ไป